อุ๊ย ทำไมลูกไก่ร้องเสียงแบบนี้ ไม่ใช่ น้องมีร้องนี่เอง มีตามมานะลูก สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นลูกไก่ที่เกิดจากตู้ฟักไข่นะคะ อายุ หนึ่ง วันค่ะ มีทั้งหมด สิบสอง ตัว เราจะเอาไปให้แม่ไก่เลี้ยงในเล้าไก่นะคะ นี่ อันนี้เข้ามาในเล้าไก่เรียบร้อยแล้ว แม่เหลือบเลี้ยงลูกเก่งมากเลย รอดตายทุกตัวเลย มันจะมีแม่ไก่ตัวหนึ่งค่ะที่ใจดีมากเลย เขาชื่อว่าทองริ้ว นกจะทดลองเอาเด็กๆที่ฟักมาใหม่เนี่ยค่ะ เอาไปให้ทองริ้วเลี้ยงตอนกลางวันเลย ทองริ้วไม่ได้กกไข่ แล้วก็ไม่มีลูกเบาะใหม่นะคะ ก็คือเป็นแม่ไก่ที่เดินไปเดินมา แย่งเขาฟักไข่ตะกร้านั้นทีนึง ตะกร้านี้ทีนึงค่ะ จะทดลองดูค่ะว่า เอ่อ จะเป็นยังไงบ้าง เขาเป็นแม่ไก่ที่ใจดีที่สุดในบ้านเลยค่ะ ไปนะเด็กๆ ไปอยู่กับแม่บุญธรรมกัน สู้ๆนะ ตอนนี้ช่วงเช้าค่ะ เอ่อ เอาลูกไก่ใส่ไว้ให้แม่ทองริ้วนะคะ มีแดดอ่อนๆรำไรกำลังดีเลยค่ะ เวลาภาษาอีสานเนี่ยค่ะ เวลาเขาเอาลูกไก่ลงมาจากตะกร้าเขาเรียกว่าปรงไก่เนาะ เขานิยมปรงลงตอนเช้านะคะ เพราะว่าลูกไก่จะได้โดนแดดตอนเช้า เขาจะได้แข็งแรงค่ะ ทองริ้วฝากเลี้ยงลูกด้วยนะ เนี่ยค่ะ ทองริ้วเขาใจดีค่ะ ไม่ ไม่จิกลูกไก่เลย ปกติแม่ไก่ทั่วไปเนี่ยคือถ้าไม่ใช่ลูกของเขา เขาจะจิกแล้วก็ไล่เลยค่ะ คือจะไม่ให้อยู่ใกล้เลย อันนี้ทองริ้วช่วยสอนให้เด็กๆกินอาหารด้วยค่ะ ถือว่าเป็นแม่ไก่ที่ใจดีมากๆ แต่เขาจะเลี้ยงลูกให้ไหม นั่นคือปัญหาหลักเลย ตอนกลางคืนเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับลูกไก่ฟักออกมาใหม่ๆนะคะ คือเขาต้องให้แม่ไก่กกไข่ เขาต้องอยู่ใต้ปีกแม่ไก่ค่ะ เพราะว่ากลางคืน หนึ่ง ป้องกันยุงกัดนะคะ สอง ต้องการความอบอุ่นจากแม่ไก่ ไม่อย่างนั้นเนี่ยตายแน่ๆค่ะ ไม่รอดแน่นอน เดี๋ยวช่วงบ่ายๆค่ะ นกจะเข้ามาดูเขาอีกทีนึงค่ะว่า ทองริ้วเลี้ยงลูกไหม คือตอนนี้ไม่มีปัญหาหรอกค่ะ เขาเป็นเพื่อนเป็นพี่เลี้ยงให้เด็กๆได้ ไม่กัดไม่ตี แต่ว่าจะรับเป็นลูกหรือเปล่า นั่นต้องลองดูอีกทีนึงนะคะ เอ่อ สรุปว่าทองริ้วไม่รับเด็กๆเป็นลูกนะคะ น่าเสียดายมากเลย นกเสียลูกไก่ไปสองตัวค่ะ วันนี้ตอนช่วงบ่ายจนถึงกลางคืน สองทุ่มเนี่ย มีพายุฤดูร้อน ลมแรงมาก แล้วก็ฝนตกหนักมากค่ะ กว่าที่นกจะไปเจอลูกไก่เนี่ย สองทุ่มแล้วนะคะ ดีนะ ตายไปแค่สองตัวเองค่ะ คือพวกเขากำลังหนาวสั่นและสภาพย่ำแย่มากเลยค่ะ นกก็เลยรีบเอามาใส่กล่องอนุบาลค่ะ เอ่อ กล่องก็จะเป็นกล่องพลาสติกทั่วไปค่ะ ที่เอาไว้ใส่ของ แต่ว่า เอ่อ แต่ว่านกดัดแปลงมาเอาไว้อนุบาลลูกไก่ค่ะ ข้างล่างก็จะรองพื้นด้วยแกลบค่ะ เขาก็จะได้อุ่นเนาะ แล้วก็แขวนไฟ หนึ่งร้อย วัตต์ค่ะ เอาไว้ให้ความร้อนให้ความอบอุ่นกับพวกเขา การอนุบาลลูกไก่ด้วยตัวเอง เอ่อ จริงอยู่นะคะ มันเป็นเรื่องยุ่งยาก แต่ว่า เอ่อ มันก็ช่วยเพิ่มอัตราการรอดของลูกไก่ได้สูงค่ะ ถ้าเราให้แม่ไก่เลี้ยง ข้อดีก็คือเราไม่ต้องเหนื่อย ไม่ต้องยุ่งยากเลย แม่ไก่จะเป็นคนดูแลลูกไก่ทั้งหมด แต่ว่าอัตราการตายก็มีเหมือนกันค่ะ ถ้าเราเอาลูกไก่มาเลี้ยงเอง เราก็จะควบคุมดูแลทุกอย่างได้ เดี๋ยวนกจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านบนนะคะ วิธีอนุบาลลูก อ่า ลูกไก่ให้รอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นกเคยทำคลิปอนุบาลลูกไก่ในลังพลาสติกแบบนี้แล้วค่ะ เอ่อ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูคลิปย้อนหลังได้ ตอนนี้ให้อาหารฉุกเฉินกับลูกไก่ไปก่อนค่ะ ก็คือปลายข้าว แล้วก็ให้น้ำสะอาดธรรมดาเลยค่ะ เพราะว่าดึกแล้วค่ะ พอดีวิตามินไบโอ บี สิบสอง กับหัวอาหารลูกไก่ของนกหมด เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะต้องออกไปจัดการหาซื้อมาให้เขาค่ะ เพราะว่าถ้าให้ลูกไก่กินแต่ปลายข้าวอย่างเดียวค่ะ ร่างกายเขาจะไม่ค่อยแข็งแรง เขาจะติดเชื้อง่าย ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือวิตามินนะคะ จะต้องให้ลูกไก่ เขาจะได้มีความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ เอาลูกไก่ที่เกิดจากตู้ฟักไข่ไปให้แม่ไก่สาว เอ่อ ก็คือแม่ไก่ที่ไม่ได้มีการกกไข่ ไม่ได้มีลูกเบาะออกมาใหม่ๆเลี้ยง เอ่อ ผลก็คือเขาไม่รับเป็นลูกนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะนิสัยดีใจดีขนาดไหนก็ตาม เราเอากลับมาเลี้ยงในกล่องพลาสติกเหมือนเดิมค่ะ คลิปนี้ก็ เอ่อ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามรับชม ฝากเพื่อนๆกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ นกจะทำคลิปดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะคะ เราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะ